ทำเบาบ้บางสบายดีสิเว็บเสร็จไปเลยกุปั่นยิ่งคุ้มตาได้นี่เสร็จไปเลยนี่ก็ปั่นนี่ปักเขานี่เสร็จนได้ไงล่ะบมายังนี่ตดียวนี่ตุ๊ยว่ามกสมบูรณ่นแนด้นี่นฮะอืมแกงเลอะหมดนี่เอาบ่านชิโนตุลงค์ปะฮะสบายดีพี่น้องมื่อนี้มา่อกีช้ชมอยู่สวนมื่อนี้กินชมอยู่สวนเซ่ผุาา่นมะคม แม่และกกมาพี่น้องขามพวกโมกขามเอาสามเสียกรีนพี่น้องเลยไปน้ำเสดบรรยากาศไปคึอๆเลยึ้นมาขามมอนี่มายัางเว่ยมอนี่มายัาง โมหาไม่ถูวอะสิอุบ่มาบ้าพี่น้องกิชมกิชมกินบออ่ออาปากบอ่ะอาป้าเอานะทำเดียวทำใช่โมนี่ใช่เว้ยพวกเนี่ยหลังพักแข่งไง ยังาอกน่อยไปลางพักขแยงพี่นอ้อะพี่ชมกิชมมือนีโอ้ขาวกรนนี่วาากน่อยจุ่ละลมเดกมา,มาวะกสินี่รุ้ยยุนี่ตัง้งย่เขานดเข้า,ามาพี่มกินมาดั่งพี่โอ้มาขามหน่อยมาวะมากิจชมบักูคนมามาเด้อ ลุงแนนนิมิตเราอากกินข้ามหน่อยบานเท่าหรอดูขี้บุ๋มแม่โอ้ประแดกพี่นอ้องถือบางเว้ยสีบกความเจ๊น้โอ้ยมากับพ่มมา เนะ่โอ้ยมากับพอมาคนกบพอคนบานยี้นผมบานย่างบานมะนเพื่อนมนพี่นี่มันจะกองอีโอ้ยตีนหับมนีกแล้นี่นี่กินนี่กิน กินหน่อยได้ก็มาพี่นะโอ๊ยน่อยไปหยอกเกาะอยู่ฮะมันมาผีไว้ไหมมาบิงกล่องผีไว้ดูมันเด้๋ยพี่หน้าด้วย วงมาเด้อว,วงเด้อใส่มามาเอาตัวเอาตุยมาเด้อมุดกูกนมามาพี่น้ำหมอออ่อนโตพุ่นอีพออันนั้นพี่พไอุ้่นมาเด้ออุ่นเด้อชิชมมาคาบหน่อยบานเท่าบุนหอยเดีย๋ยวจะทุกข์อ่ะม,มาอยู่กับพ่อมาอม Ba, sẽ thử đuôi bao oh, nổi bớt người không ngạn nhau quá mà mọn điên rồ cọng lợi นี่มีกอล์มันจะไปดีป่ปาวเออเออเออนัินไปปูวงได้กิีชมไหมปูวงเด็กไปเออปูวงไปเป็นบพรเอิอปูวงมึงกี่เปอร์นอ้าอยูย่เลยมึงเป็นน้องพ่อมึงได้ไหง

ไม่แม่มแลูกตะไคร้ได้ยากสมพี่น้องมืออื่นที่เราเรื่องครับท่านสี่สุดพังมม่หมดกี่เดือนมา หิ้มที่ห่ยมแล้วเด้จังมือเฮ็ดคลิปมานั้นกินปกุงผมมือเว้ยมอมมอนยอ,อก,กองเป็นอีก มาเร่อเอาว่องดิสิเออมาเร่ปูว่องดิสิลูกแม่ล่ะลูกนางลูกลูกโอ้เขาทอดเป็ดหน้องเลยค่ะค่บได้เปรือไหมาบ่ได้กินเหมือนน้าเฮาสิเฮ็ดกินม,มาเฮ็ดกุ้งปุ๊บเมื่อกินอยู่นี่เนาะบ่กไว

ลิบๆสวัสดีพี่น้นนองมึงจบบาบังบาบังจบไปสินาคือจีนเว้ยทำบาบับงสบายดีสิเว้ยเสร็จไปเลยปั่นยิ่งคุ้มตาได้นี่เสร็จไปเลย,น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 ,เเลยนี่ก็ปัน่นนี่ปักเขานี่เจี๊ยนได้ไล่ะมา

มวีว okay? ัวม ouais. ีแต่แปะโอ้ยบางส่วนพี่น้องบ่ได้มียังส่วนนี่แปดคือวัวหล่โมวีนี่โอ้ขาเกาะพี่น้องนี่แหละส่วนบัตรหนีแหละบ่ได้มียังลำนับเซลำนับเซ อ้าพี่น้องมือใน,นกามาเล่นชวนเนาะกิน,นสมกินแซวเรียนมือเวียกอั้นายคลิปเล่นไปน,นักเนาะกาสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายนี่ก็ขอขอบใจเอฟซี C, ทุกคนที่เข้ามาชมเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยสบายดียกมือบังสบายดีทุสบายดีเฮ้ย <c oughs> เอา้าดโดนลูกเสยียไหม มอเรายังเก็ดดุกับพี่้องอีกเส่นอันแล่วพี่้องนี่ดอยจะไดินินชมแล้ววันลงอาบน้ำพี่พี่มาพี่เฮ้ยมาพี่มามุนน้แนนนำแก่งกันเมืองไพ่ได้ดนน้ำเจ่นี่กกวาดตะลกกระเลิกเลยพี่

เป็นคนธรรมดาติตบินแต่ใจดวงนี้ก็อยากจะโบยบินขึ้นไปสู่ฟ้าไกลย้อนอยากได้คุนงามลุงมาเป็นดูไฟยิแม่เจ้าบ่ต้องเคิรนเจ้าบ่ตรงไอเพราะว่ายอหากเจ้าสุดหัวใจแต่อยากได้เจ้านั้นมาเป็นดูไฟแม่ แต่โดนแต่บอกาบอไปก็มาสิดที่วไปแก่คุณไปไอ้ป้าถือเป็นหางนี่เนาะไอ้นี่นะมึ่ใหญ่จังเดินไอเดยนมาม้นอ่อนโยนหาเนี่กเนาะเดีนยามันกระไรเดี๋อวปันหอยไอ้เนอยากได้ไปเป็นลูกไผ่แม่ยเออีกบอไปบอในน้อยแต่อ้ม

อจัดงานขึ้นไว้ไว้ปย้อนอยากได้เจ้าเป็นลูกภัยแม่ไอ้บอกได้รว,วยแต่ไอ้อยากให้เจ้าเป็นแฟนเสิวใส่แว่นไปมันไปโคตะว,นนวนันจี้กี่เราไปได้หรือตบ่อก็บโคจะไวๆไปย้อนอยากได้เจ้าเป็นลูกภัย เลิกเลียยงตัวน้อยอีกป่ารึไม่ใหญ่ใช่เนาะนักไฟจีกี้เลยไปยังเว้ยเว้ยป่าไปหาจ้ะของมันไปเอามาเอากง